สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองให้ท่านรับชมและจับจองกันเช่นเคยเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรือว่ามองหารถไปใช้อยู่เข้ามาเลือกชมกันได้ค่ะ รถกระบะพร้อมขับพร้อมใช้นะคะ แต่เป็นรถมือสองตามสภาพ คันนี้ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Mitsubishi Triton ปี สิบเอ็ด เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า เทอร์โบค่ะ เกียร์ธรรมดา แอร์เย็น ขับขี่ทางไกลได้สบาย คัสซีสวย รถพร้อมบรรทุก พร้อมขับได้เลยนะคะ เป็นรถกระบะบ้านๆ มือเดียวป้ายแดงค่ะทุกท่าน เล่มชุดโอนมีครบนะคะ ภาษีพรบปี หกแปด พิกัดดูรถได้ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจโทรคุยโทรนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ ติดต่อสายตรงหาผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป ไปดูกันก่อนค่ะ อัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายไม่เสียค่าเวลาเปล่าด้วยค่ะ แอดมินแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ